เพราะการกอดกันไม่ได้คลายหนาวแค่ที่ร่างกายแต่ยังอบอุ่นไปถึงหัวใจไอเดียอัปเดตวันนี้จะพามาดูแคมเปญสุดล้ำจาก FWD ประกันชีวิตที่ใช้ AI ชวนส่งต่อความรักความห่วงใยให้คนรอบข้างผ่านการกอดกัน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ออกไปใช้ชีวิตกันได้อย่างเต็มที่ เรื่องราวจะอบอุ่นฮิวใจแค่ไหนเนี่ยตาม ADADDICT มาฟังกัน จุดเริ่มต้นมาจากที่ FWD ประกันชีวิตนะคะ ได้ไปเจอกับ insight มาว่าคนสมัยนี้เนี่ยมีภาวะความเครียดความกดดันกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานที่ work life balance พังนะคะ หรือเด็กวัยเรียนที่ถูกตั้งความหวังเอาไว้สูงมากแต่กลับรู้สึกว่าไม่มีใครที่เข้าใจและรับฟังตนเองเลยรวมถึงผู้สูงอายุที่รู้สึกโดดเดี่ยวเพราะช่องว่างระหว่างวัย นี่จึงเป็นที่มาของแคมเปญ Hug to Celebrate Living Together ที่แบรนด์ได้ชวนทุกคนมาฮิวใจผ่านการกอดกัน เพื่อให้คนรอบข้างเราเนี่ยได้ออกไปใช้ชีวิตกันได้อย่างเต็มที่ ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าระยะเวลาของการกอดกันเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้สุขภาพกายและใจดีขึ้นด้วยนะ ผลการวิจัยของ Medicinet เนี่ยพบว่าการกอดกัน 10 วินาทีจะช่วยลดความซึมเศร้าความเหนื่อยล้าลงได้ และหากเพิ่มเป็น 20 วินาทีนะคะ ก็จะช่วยลดความเครียดความกดดันบรรเทาความดันโลหิตทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นปรับระบบภูมิคุ้มกัน และเพิ่มความเชื่อมั่นให้ตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ความน่าสนใจของแคมเปญนี้นะคะ คือการใช้